ทนายตั้มเนี่ยวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้เขาก็มีการสอบพยานคือเจ๊อ้อย นะครับอดีตลูกความทนายตั้มเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงที่กองปราบปราม นะครับแหล่งข่าวเมื่อวานนี้ผมก็ได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะฮะก็สรุปอย่างนี้ การสอบปากคำของตำรวจกองปราบเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงเมื่อวานนี้ผมได้ทราบแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่า ก็สอบพยานจนน่าจะครบทุกประเด็นแล้วในเรื่องความผิดฐานฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ก็หมายความว่าฉ้อโกงเป็นสันดานฉ้อโกงหลายครั้งหลายหนนะฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านฉ้อโกงเอารถเบนซ์ไปหลอกเอานู่นเอานี่อะไรต่างๆอะไรทำนองนี้ นะก็น่าเชื่อว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าพยานหลักฐานน่าจะพอมีมูลในการแจ้งข้อกล่าวหาเขาก็อาจจะเริ่มต้นจากข้อหาฉ้อโกงเป็นปกติธุระก่อน นะแหล่งข่าวที่ได้มาก็น่าจะประมาณนี้นะนะครับนะประมาณนี้เขาบอกว่าพยานหลักฐานน่าจะ พอสมควรในการจะออกหมายเรียกแต่ผมว่าไอ้เรื่องหมายจับ ยังไม่น่าจะเกิดขึ้น ความคิดเห็นส่วนตัวนะเท่าที่คุยกับแหล่งข่าวเนี่ยฮะนะครับนะน่าจะออกหมายเรียกซักมากกว่านะครับก็อาจจะเชิญทนายตั้มมารับทราบข้อกล่าวหาอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้อะไรนะผมเชื่อว่ามันเร่งด่วนเพราะโดยทั่วไปตำรวจจะไม่ขยันแล้วครับสอบสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงอ่ะยกเว้นเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจคดีนี้คือใคร นะผู้ต้องหาในคดีนี้คือทนายตั้มทนายดังทนายเซเลบแล้วแต่จะเรียกนะครับเป็นคนดังเป็นนอกจากเป็นทนายความก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับมีผู้ติดตามจำนวนมากสองล้านกว่าคน นะครับ ก็น่าจะวันสองวันนี้น่าจะมีการออกหมายเรียกหมายจับนะครับส่วนจะออกหมายจับนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะมีการออกหมายเรียกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มารับทราบข้อกล่าวหาก็คงจะเริ่มต้นจากข้อหาฉ้อโกงก่อน ไอ้ส่วนไอ้เงินสามสิบกว่าล้านนั้นแหล่งข่าวได้ได้กล่าวว่า มันไม่รู้จะชัดเจนหรือเปล่าว่าเป็นการให้หรืออะไรยังไงอันนั้นมันต้องต้องดูพยานหลักฐาน นะครับก็อาจจะเริ่มต้นอย่างนี้ส่วนคดีเกี่ยวหลบเลี่ยงภาษีฟอกเงินอะไรต่างๆมันน่าจะตามๆมาผมดูแล้วเขาน่าจะ เอ่อค่อยๆเริ่มกระบวนการในการดำเนินการกับทนายตั้ม นะแต่ถูกดำเนินคดีแน่เท่าแหล่งข่าวที่ทราบนะ นะครับนะทนายตั้มถูกดำเนินคดีแน่เท่าที่ทราบทราบ นะครับนะคราวนี้ เอ่อเมื่อวานนี้เอ่อ Trend X หรือ Twitter เนี่ยก็เอาเรื่องทนายตั้ม นะครับเอาเรื่องทนายตั้มนะขึ้นเทรนด์ Twitter เจ๊อ้อยทนายตั้มเชียร์ใครระหว่างเจ๊อ้อยกับทนายตั้ม นะฮะ ให้โดยเสน่หากับอะไรครับฉ้อโกงนะครับให้โดยเสน่หาก็หมายถึงว่ามอบเงินมอบทรัพย์สิน นะครับให้กับทนายตั้ม โดยให้เพราะความรักความใคร่ความพิศวาส จะด้วยเหตุผลอะไรก็ได้ให้ไปเลยนะครับเรียกว่าให้โดยเสน่หาไม่หวังค่าตอบแทนเหมือนพ่อแม่ให้เงินลูกอย่างเงี้ย นะครับส่วนฉ้อโกงคือไปหลอกลวงเขาอย่างกรณีทนายตั้มเนี่ยถูกกล่าวหาไปหลอกลวงร่วมลงทุนทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ อ้างว่าคนเดินจะคนเดิมจะติดคุกติดตารางแล้วเป็นข่าวช่วงนั้นบิ๊กโจ๊กก็กำลังกวาดล้างอยู่ นะครับนะก็เอาไปสวมเลยเอาเงินมาเจ็ดสิบเอ็ดล้าน นะครับก็จะได้ธุรกิจแพลตฟอร์มลอตเตอรี่แล้วก็จะมีรายได้เอ่อระยะยาวอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างพูดเรื่องเดียวกันและตรงกันข้ามเลย นะครับนะคราวนี้เนี่ย เอ่อคดีนี้มันเป็นคดีอาญาถ้าเราไปกล่าวหาเขาว่ากล่าวหาทนายตั้มว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระ มันก็เป็นหน้าที่ของใครครับ เป็นหน้าที่ของเจ๊อ้อยจะต้องไปกล่าวหาก็ต้องนำสืบให้ได้ นะมีพยานหลักฐานมาสนับสนุนว่ามันเป็นการฉ้อโกงนะครับนะ นะว่ามีการแสดงข้อความเท็จยังไงโกหกยังไงปกปิดความจริงอะไรไว้ไม่บอกเจ๊อ้อยหรือเปล่าเจ๊อ้อยหลงเชื่อเลยมอบเงินหรือไม่ก็ต้องก็ต้องแบบหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์เพราะลำพังคำพูดระหว่าง นะผู้เสียหายคือเจ๊อ้อยนะและลำพังคำพูดของ ทนายตั้มนั้นไม่สามารถที่จะไปเอาผิดได้ยากครับ นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพยานหลักฐานเช่น มีสัญญาร่วมลงทุนมีหลักฐานการโอนเงินมีแชทไลน์มีอะไรต่างๆมีการติดตามเงินคืนอะไรต่างๆนะครับ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นหลักฐานประกอบว่า เป็นเรื่องคดีฉ้อโกงหรือไม่ นะครับนะก็ต้องต่อกันไปส่วนทนายตั้มต่อสู้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หา คำพูดของทนายตั้มมัดตัวเองจากรายการโหนกระแสผมเชื่อว่าวันหนึ่ง กองปราบก็อาจจะต้องเรียกหนุ่มกรรชัยมาเป็นพยานเพราะว่า หนุ่มกรรชัยเป็นคนถามและทนายตั้มเป็นคนตอบเพราะฉะนั้นหนุ่มกรรชัยถ้าฟังพี่เดย์อยู่แล้วก็เองก็เตรียมตัวไปเป็นพยานที่กองปราบเขาต้องเรียกมา แล้วเขาต้องไปถอดคำพูดในรายการโหนกระแสมาแล้วก็หนุ่มกรรชัยมาเป็นพยานแล้วอีกคดีหนึ่ง แล้วก็ต้องเรียก หมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มาเป็นพยานเหมือนกันเพราะทนายตั้มก็ไปพูดในรายการ นะเจาะลึกทั่วไทยทางช่องเก้านะครับก็เขาก็ต้องถอดเทปมาแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาพวกนี้มาประกอบนะเมื่อทนายความทนายตั้มต่อสู้ว่าให้โดยเสน่หาก็ต้องไปไง มีพยานหลักฐานยืนยันว่า หลักฐานอะไรบ้างที่เป็นการให้โดยเสน่หาให้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เท่าที่ผมทราบจากทนายตั้มนี่น่าจะประมาณปีสองปีแล้วนะนานแล้วนะ นะครับอืมนะ นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ย น่าจะมีการให้เงินมาปีสองปีแล้วนะหรือประมาณสองปีหรืออะไรประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ไปนะว่ามันเป็นการฉ้อโกงจริงไหม นะครับนะมีการหลอกลวงมีอะไรต่างไหมส่วนทนายตั้มอ้างว่าให้โดยเสน่หาก็ต้องหาหลักฐานมาต่างคนต่างต้องใช้พยานเอกสารพยานวัตถุคลิปแชทต่างๆมาประกอบ ลำพังคำพูดเจ๊อ้อยพูดอย่างทนายตั้มพูดอย่างอันนี้คงเอาผิดทนายตั้มยาก นะครับเรื่องต่อไปครับ เรื่องอายุความ นะครับคดีนี้มันผ่านมาสองปีแล้วแล้วมันเป็นคดีฉ้อโกงธรรมดาเนี่ย นะครับถ้าเจ๊อ้อยรู้มาเกินสามเดือนก็ขาดอายุความครับถึงแม้ทนายตั้มโกงนะก็ทำอะไรไม่ได้มันสองปีแล้ว นะครับนี่ผมให้ความรู้ทางกฎหมายเลยผมเชื่อว่าทนายตั้มต้องสู้เรื่องอายุความว่ารู้มาตั้งนานแล้ว ถ้ารู้ว่าทนายตั้มโกงเนี่ยเอาเงินไปตั้งประมาณทั้งสองปีเนี่ยทำไมเพิ่งจะมาแจ้งความ นะทำไมเพิ่งจะมาเป็นข่าว นะครับอันนี้ถ้ารู้มาเกินสามเดือนก็ขาดอายุความจบเลยครับ ทนายตั้มก็ชนะใสได้เงินไปเลยครับนะเจ็ดสิบเอ็ดล้านฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ความรู้กับประชาชนถ้าเราถูกหลอกลวงเราต้องแจ้งความภายในสามเดือน นะครับนะสมมติเรารู้แล้วไอ้คนนี้มาหลอกเรา เราต้องเอ่อเราต้องแจ้งความภายในสามเดือนเพราะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทนายตั้มจะสู้ก็คือเรื่องอายุความ นะครับเออเรื่องอายุความนะครับเรื่องต่อไปประเด็นเรื่องผู้เสียหายเนี่ย นะดูตามข่าวเนี่ยมันมีการอ้างเกี่ยวกับเรื่อง การเอาเงินไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ต้องดูว่าเอาเงินไปยัดเงินใต้โต๊ะหรืออะไรยังไงอะไรต่างๆหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องการ มาร่วมลงทุนทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย นะครับนะพี่อ้อยก็จะไม่ใช่ผู้เสียหายก็กลายเป็นร่วมกันกระทำความผิดเช่นมีการอ้างว่าจะเอาเงินไปให้รัฐมนตรีนะตามข่าวนะรัฐมนตรีคนนี้ เอาไปจ่ายตังค์เขาเอาไปอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีหลักฐาน นะ พี่อ้อยกับทนายตั้มก็กลายเป็นร่วมกันกระทำความผิดเอาเงินไปให้สินบนก็ไม่ใช่ผู้เสียหายผมเชื่อทนายตั้มจะสู้แบบนี้ แล้วก็เรื่องต่อไปครับ นะ เรื่องผิดสัญญาทางแพ่งหรือว่าฉ้อโกง นะครับเมื่อมีการตกลงร่วมลงทุนแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้น มีการกระทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเกิดการติดขัดขึ้นมาทนายตั้มเขาจะสู้ว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่ง พอผิดสัญญาทางแพ่งก็ต้องไปฟ้องแพ่งเอาก็ไม่ใช่คดีอาญาอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อว่าทนายตั้มต้องสู้ เขาคงจะสู้ทุกประเด็น นะมาร่วมลงทุนกันแล้วไปดำเนินการไปจ้างคนทำโปรกงโปรแกรมและปรากฏมีปัญหาอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องผิดสัญญาร่วมลงทุน นะไม่ได้มีเจตนาตั้งแต่แรกที่จะฉ้อโกงมันมีเจตนากันในภายหลังเขาเรียกว่า ผิดสัญญาทางแพ่งแต่ถ้าเกิดเป็นฉ้อโกงก็คือว่า รับเงินไปแล้วไม่ทำอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว นะรับไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านปุ๊บโกงอย่างเดียวเลยเอาเงินไปซื้อบ้านตกแต่งพาเมียเที่ยว นะเอ่อกินหรูอยู่สบายไม่มีการดำเนินการอะไรเลยอันนี้ก็เรียกว่าเจตนาตั้งแต่แรกคือเจตนาฉ้อโกง พี่น้องประชาชนที่กำลังให้ความรู้นะถ้าพี่อ้อยสืบได้ว่าโอ้โหทนายตั้มรับเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านไปแล้วนะไม่ทำอะไรเลยนิดไม่ไม่ทำอะไรเลยนะ เอาไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วก็ไปซื้อบ้านใหม่ซื้อรถอ่าอ่าปอร์เช่สมมตินะตกแต่งบ้านได้เจ็ดสิบเอ็ดล้านเกลี้ยงไม่ทำอะไรเลยอันนี้อาจจะเป็นการฉ้อโกงแต่ถ้าเกิดรับไปแล้ว ทำบางส่วนไปติดต่อโปรแกรมเมอร์ทำนู่นทำนี่นะเกิดติดขัด มันจะกลายเป็นผิดสัญญาร่วมลงทุนมันก็กลายเป็นคดีแพ่งทนายตั้มก็รอดคุกไป อันนี้คือแนวทางผมเชื่อเขาต้องสู้แนวนี้ อันนี้คือการให้ความรู้เพราะฉะนั้นเจ๊อ้อยก็มีหน้าที่ว่าเออเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเอาหลอกลวงเสร็จแล้วเอาตังไปแล้วไม่ทำอะไรเลยอ่านะเห็นนะ นะข้อต่อไปทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายความมีความรู้จบเนติบัณฑิต เพราะฉะนั้น สมมุติว่าเขาตั้งใจโกงก็ต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาแล้ว นะเชื่อว่าเขาก็ต้องวางสนุกสนุกไว้ นะครับวางไว้เรียบร้อยแล้ว ไหนๆจะโกงพี่อ้อยเนี่ยก็ต้องวางแผนเขาเป็นทนายเหมือนผมนะผมไม่ทนายอ่ะผมจะไปโกงลูกความเนี่ย ผมก็ต้องรู้ว่าลูกความผมเป็นคนแบบไหนรู้จักกันมานานอะไรต่างๆนะแล้วก็วางแผนโกงนะอันนี้ก็ เจ๊อ้อยก็ต้องระวังตำรวจกองปราบก็ต้องรอบคอบเพราะอย่าลืมว่า ทนายตั้มเป็นทนายความมีความรู้ทางกฎหมายก็ถ้าจะโกงก็ต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะ นะเตรียมพยานหลักฐานไปแล้วอัดเทปไปแล้วบ้างแชทไลน์ต่างๆอันนี้ก็ต้องระวังเพราะผมเชื่อว่า กองบังคับการปราบปรามในการดำเนินคดีกับทนายตั้มก็ต้องระวังนะฮะ ถึงแม้จะอ้างเมื่อวานนี้ ทนายดังแค่ไหนอินฟลูเอนเซอร์ก็จะต้องดำเนินคดีเอ่อเหมือนประชาชนคนหนึ่งทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายแต่เขาต้องระวังเขามีความรู้ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเขาไม่ใช่ ประชาชนธรรมดาเป็นคนที่มีความรู้ทางกฎหมายเพราะฉะนั้นกองปราบก็ต้องทำคดีอย่างรอบคอบสอบพยานให้ชัด นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมเชื่อมั่นในกองปราบนะครับ มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนผมเชื่อมั่นในในกองปราบปรามในสอบสวนกลางแต่ว่าการดำเนินคดีพยานหลักฐานมันต้องไปได้ พยานหลักฐานมันต้องไปถึงนะครับในการที่จะไปฟ้องร้องไปแจ้งแจ้งข้อหาใครพยานหลักฐานต้องไปได้ นะอย่างเช่นคดีบอสพอลเนี่ยเห็นนะคดีดิไอคอนเนี่ยกองปราบจะไม่กล้าแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ เพราะอะไรเพราะพยานหลักฐานมันอาจจะยังไปไม่ถึง การคำนวณค่าตอบแทนต้องให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังลองคำนวณสิ มันเกินกว่าที่ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยหรือเปล่า นะไปดูรูปแบบสิมันเป็นการชวนคนหรือว่าขายของอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ นะเห็นนะเพราะพยานหลักฐานถ้ามันยังไปไม่ถึงหรือมันยังไม่ชัดเขาก็ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอรอก่อน นะครับรอก่อนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เหมือนก็เปรียบเทียบคดีดิไอคอน แต่ข้อหาที่ไหนที่เขาแจ้งได้อย่างฉ้อโกงประชาชนเนี่ย นะตำรวจกองปราบแจ้งได้ไม่ยาก เพราะมันมีคลิปมีคำยืนยันผู้เสียหายมีอะไรต่างๆประกอบเยอะแยะมากมายเรื่องการฉ้อโกงประชาชนอันเนี้ยผมมองว่าดิไอคอนเนี่ยนะถูกกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนนะถูกต้องแล้ว เพราะมันเริ่มต้นแปลกๆเริ่มต้นตั้งแต่หาคนมาหลังจากนั้นก็มีคนมานะอ่านะมาชักชวนให้เปิดบิล ผู้เสียหายก็มองว่าเฮ้ยแบบเอ่อแบบนี้มันหลอกลวงประชาชนทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะว่าจะมาเปิดบิลอะไรทำนองนี้หลังจากนั้นก็มีคลิปมีอะไรต่างๆพวกแม่ขายอะไรต่างๆรวมถึงบรรดาบอส นะมีคลิปมีอะไรต่างๆนะครับยืนยันว่า วิธีการรวยไม่ยาก นะแค่ชวนคนมาสร้างทีมรวยหาคนมาแล้วรวยไม่เน้นขายของพูดชัด คือตำรวจเขามีหลักฐานชัดพวกนี้นะครับทนายความของบอสพออาจจะยังไม่ได้พูดประเด็นนี้แต่ผมอยากจะบอกว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเพราะนั้น พฤติกรรมดังกล่าวจึง เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนเขาจึงแจ้งข้อกล่าวหาแต่ในชั้นนี้ นะบอสพอกับพวกยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะศาลที่ไม่ตัดสินอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะส่วนหลังจากนี้เขารอสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะกองการเงินนอกระบบกระทรวงการคลังกำลังคำนวณเกี่ยวกับแผนการตลาดบวกผลตอบแทน เขากำลังคิดอยู่นะครับนะว่าจะเอายังไงแล้วจะแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ภายหลังแล้วก็เรื่องฟอกเงิน ส่วนมาตรการทางแพ่งนั้น นะสำนักงานฟอกเงินเขาก็ได้มีการยึดอายัดทรัพย์สิน โดยอาศัยอะไรครับ นะอำนาจของเลขาธิการปปงและอาศัยคณะมติของคณะกรรมการธุรกรรมก็ทำการยึดอายัดทรัพย์สินไปตั้งเยอะแล้ว ดี เอส ไอ ก็ยึดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของดิไอคอนมั่นใจตำรวจดำเนินคดีได้และมั่นใจว่า ดี เอส ไอ ดำเนินคดีได้ ก็ผมเองในฐานะที่เป็นทนายความแล้วให้คำปรึกษาผู้เสียหายจำนวนมากก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าผมจะเคียงข้างผู้เสียหายตลอดไปเพราะนั้นใครที่เป็นผู้เสียหายก็ติดตามรายการพี่เดไว้ นะพี่เดก็จะให้คำแนะนำถึงแม้ตอนนี้แจ้งความแล้วพี่เดก็จะให้คำแนะนำว่าเราจะต้องไปสนับสนุนส่งเสริมอะไรกับทาง ตำรวจอย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันต่อไปก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าคดีดิไอคอนนี้ไปได้ตลอด ส่วนทนายบอสพอล นะเอ่อตอนนี้ก็ไปเอ่อออกมาให้สัมภาษณ์รายวันอ้างว่ารับคำสั่งจากลูกความมาก็เป็นการทำหน้าที่ทนายความ นะทนายบอสพอลเขาก็ทำหน้าที่ทนายความเขาต้องไปเยี่ยมเยี่ยมเสร็จแล้วก็ต้องมาให้สัมภาษณ์นะว่าได้รับคำสั่งออเดอร์หนึ่งสองสามแล้วก็ว่ากันไป มันก็เป็นการทำหน้าที่ทนายความของแต่ละคนนะครับส่วนจะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ก็สังคมก็ตัดสินเอาผมก็ดู ทนายความบอสพอ ก็ให้สัมภาษณ์ เห็นเมื่อวานนี้ ก็มีการให้สัมภาษณ์ทำนองว่ามีคนเอาเอกสารสำนักงานทนายคลายทุกข์ไปแล้วก็ทำเป็น pattern แล้วก็ไปเสี่ยมสอนให้คน ให้การไปในทางเดียวกันอันนี้ผมก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางคุณสรยุทธไปแล้วว่า ผมไม่ได้เกี่ยวข้องผมทำแบบฟอร์มผมทำคำร้องขอคำร้องกล่าวโทษขึ้นมาจริง แต่ให้ผู้เสียหายเพียงรายเดียวลงชื่อ นะครับไม่ได้เอาไปแจกใครต่อใครเฮ้ยเองให้การคล้ายๆกันนะอะไรต่างไม่มีอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าผมไม่ได้ ไปมีพฤติกรรมเหมือนกับที่ทนายบอสพอลกล่าวก็อยากจะให้ ทนายบอสพอลก็ลองไป ตรวจสอบดูก่อนนะครับก่อนที่จะให้สัมภาษณ์มาพาดพิงอะไรถึงผมนะครับแล้วก็ทนายบอสบอสพอลก็พูดทำนองว่า ใครที่ไปให้การเท็จ หรือบิดเบือนไม่เป็นความจริงนั้นให้ไปแก้คำร้องทุกข์ไปให้การใหม่หรือถอนคำร้องทุกข์ อันนี้ส่วนตัวด้วยความเคารพผมไม่ไม่เห็นด้วย ในฐานะเป็นทนายผู้เสียหายเพราะว่า เอ่อเวลาเขาให้การเนี่ยก็ให้การโดยสุจริตจะมาแก้ไขคำให้การได้ยังไงนะ นะ ให้การสองครั้งไม่เหมือนกันมันก็กลายเป็นการให้การเท็จหรือให้การที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยทำไปทำมาไอ้คนที่ไปให้การใหม่ มันจะติดคุกติดตาราง นะเพราะครั้งแรก นะครั้งแรกเนี่ย โดยทั่วไปศาลเชื่อว่าให้การตามความจริงแต่ครั้งที่สองเนี่ย พอหลังจากโดนข่มขู่จากทนายความของบอสพอลแล้วเนี่ย ก็ไปเปลี่ยนคำให้การเพราะกลัวติดคุกอันนี้ก็จะกลายเป็นการให้การเท็จไป เพราะฉะนั้นผู้เสียหายถ้าฟังพี่เดย์อยู่อย่าไปเปลี่ยนคำให้การถ้าเปลี่ยนไปก็ให้การเท็จ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะแล้วจะไม่ไม่จำเป็นต้องไปถอนคำร้องทุกข์นะคดีฉ้อโกงประชาชนคุณถอนไปตำรวจก็ยังมีอำนาจสอบสวนอยู่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคแรก เพราะเป็นอาญาแผ่นดินไม่ตัดอำนาจพนักงานสอบสวนในการสอบสวนคดีอาญาต่อไปเพราะฉะนั้น ผู้เสียหาย <coughs> นะครับทั้งประเทศไทยฟังพี่เดนะครับไม่ต้องไปไปถอนไปแก้ นะครับนะครับส่วนทนายบอสพอจะไปแจ้งความจัดพยานหรือไม่ก็ทำไปก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ถ้าท่านคิดว่าพยานหลักฐานต่างๆหรือพยานบุคคลเบิกความเท็จท่านก็ไปแจ้งความเลยครับหรือฟ้องศาลไป แต่ท่านมาให้สัมภาษณ์แบบนี้มันเป็นลักษณะอาจจะเป็นการข่มขู่พยานยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือไม่ซึ่ง ตัวผมเองในฐานะทนายความผู้เสียหายก็อยู่ในความดูแลก็น่าจะหลักพันอยู่ สองคนกับต้นอ้อเนี่ยนะครับก็จะร้องคัดค้านการประกันตัวท่านต่อไปเพราะว่าผมมองว่า ท่านเข้าไปแทรกแซงแล้วก็เข้าไปยุ่งเหยิงพยานเขาจะให้การยังไงเขาปล่อยเข้าไปท่านไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขาขู่เขา นะครับแล้วก็มีการทำเสียง คนสองคนคุยกันว่าเอา แบบฟอร์มสำนักงานทนายคลายทุกข์ไปแล้วก็ไป โน้มน้าวให้ผู้เสียหายแจ้งความเท็จอันนั้นเป็นการทำคอนเทนต์ นะไอเสียงสองคนเป็นใครก็ไม่รู้ผมเชื่อว่า ทำขึ้นมาข่มขู่ผู้เสียหายมากกว่าซึ่งเดี๋ยวก็จะได้ใช้ในการค้านการประกันตัวต่อไปนะครับคดีดิไอคอนนะขอให้มั่นใจนะครับ ขอให้มั่นใจการทำงานตำรวจและ ดี เอส ไอ นะครับว่ายังไงไงส่งฟ้องศาลแน่ นะครับเป็นคดีอยู่ในความสนใจไม่มีทางนะครับใครจะวิ่งจะเต้นยากเมื่อวานนี้คุยกับท่านโฆษก ดี เอส ไอ ก็บอกเราวิ่งเต้นยาก นะถึงแม้จะมีเงินเยอะก็วิ่งเต้นยากแล้วก็ถ้า ดี เอส ไอ ไปรับเงินรับทองผมเนี่ยจะพาผู้เสียหายไปยืนประท้วงหน้า ดี เอส ไอ เลย และผมเชื่อว่าอัยการก็ต้องสั่งฟ้อง เพราะเป็นคดีใหญ่รัฐบาลก็ให้ความสนใจนายกแพทองธารก็ติดตามใกล้ชิด คุณภูมิธรรมก็ตามใกล้ชิดเพราะมันเรื่องใหญ่ ถ้าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยโอ้โห นะเออนะมันมันเป็นเรื่องยาก แล้วก็ติดคุกยาวเชื่อผมคดีเนี้ยโอกาสประกันตัวยากเพราะผู้เสียหายจำนวนมาก นะผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหตอนนี้จะหมื่นคนแล้วใครที่ยังไม่ได้แจ้งความก็ไปแจ้งความนะครับแม่ข่ายก็แจ้งความได้ คดีแชร์ลูกโซ่ที่ผมทำผ่านมานะฮะ ตำรวจเขาก็ไม่ได้ดำเนินคดีกับแม่ข่ายเขาดำเนินคดีกับเจ้าของกิจการดำเนินคดีกับพวกวิทยากรพวกขึ้นเวทีอะไรพวกนี้ต้องดำเนินคดี แม่ข่ายก็ไม่ดำเนินคดีตอนผมทำคดีแชร์ลูกโซ่คนที่ไปแจ้งความนะครับก็เป็นแม่ข่ายครับเพราะฉะนั้นแม่ข่ายเนี่ยแจ้งความได้ ไม่ต้องกลัวว่าแจ้งความเท็จครับแต่ตอนจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนคืนเนี่ยจะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าคุณเคยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนไปแล้วหรือไม่มากน้อยเพียงใดก็เขาก็จะมีวิธีการคำนวณตามสัดส่วน นะครับในฐานะที่เคยเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่ก็มาให้ความรู้ นะครับกับพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจนะครับนะนะฮะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีดิไอคอนก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร ส่วนเมื่อวานนี้ไปออกรายการโหนกระแสกับคุณทอมเครือโสพลนะครับเอ่อทอมใช่ไหมอืมทอมนะ นามสกุลเครือโสพลนะนามสกุลอะไรก็ไม่ได้นะคุณทอมก็ไปคุยสนุกสนานกันนะครับโต้เถียงกันในรายการผมก็เข้าข้างผู้เสียหายคุณทอมก็เข้าข้าง ดิไอคอนต่างมุมมองกันไม่เป็นไรคุยเสร็จก็กอดคอกันสนุกสนานนะครับไม่มีอะไรครับ นะครับเอ่อก็เป็นสีสันต่างคนต่างมุมมอง อ่าคุณทอมก็มองว่าดิไอคอนเป็นเรื่องการซื้อขายสินค้าขายไม่ได้นะครับแค่นั้นเองเป็นเรื่องผิดสัญญาส่วนผมมองว่าเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนเพราะเริ่มต้นมันก็หลอกลวงแล้วโดยการหลอกให้มานั่งฟัง การเรียนออนไลน์สุดท้ายก็ตามมาด้วยการเปิดบิล นะครับผมมองว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนผมมองเหมือนตำรวจ แต่คุณทอมมองตรงกันข้ามมองเหมือนกับทางผู้ต้องหาก็ไม่เป็นไร ความเห็นที่แตกต่างกันก็ไม่มีอะไรก็คือความสวยงามก็แค่นั้นนะครับเมื่อวานนี้ไปรายการโหนกระแสอันนี้ก็เรื่องของคุณทอมไม่มีอะไรนะสบายๆ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ อืม ก็มีอะไรที่น่า สนใจครับวันนี้นะขอบคุณพี่เดชาที่ให้ความรู้กับประชาชนด้วยครับ แชร์เปิดการมองเห็นให้แล้วครับคุณเฮียงชุมลำขอบคุณครับ นะ ทนายตั้มอะไรเนี่ยคนเกินครึ่งประเทศ รอซ้ำทนายตั้ม นะตอนนี้ก็ทนายตั้มก็ทัวร์ลงอ่ะ อืมนะครับทัวร์ลงนะครับเออนะทัวร์ลงหนักอ่ะ ตอนนี้คนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองใครๆก็ด่ากันนะครับทนายตั้มตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนลำบากเมื่อวานนี้ก็ไปเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาท ที่ศาลจังหวัดนครพนมโดนสหายแสงฟ้องไปหมิ่นประมาทเขา เรียกค่าเสียหายสามสิบล้าน ผู้สื่อข่าวไปรอตั้งแต่เช้าบอกเที่ยงเดี๋ยวจะจะออกมาให้สัมภาษณ์สุดท้ายหลบนักข่าวออกด้านหลัง นะครับหลายคนก็บอกว่าก่อนหน้านี้ชอบออกสื่อตอนนี้พอมีคดีตัวเองหลบหลบสื่อ ก็ธรรมดาไม่ใช่แปลกนะ ก็ในเมื่อเราตกเป็นผู้ต้องหาเราก็ไม่อยากจะเจอสื่อครับก็เรื่องธรรมดา นะครับทนายตั้มตอนนี้ก็ลำบาก มีเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้าน แต่กลับไม่มีที่ยืนทางสังคมถูกสังคมประนามด่าทอว่าโกงลูกความอะไรต่างก็ต้องพิสูจน์ความจริง ทนายดังๆ เจ็ดแปด คนก็ไม่มีใครส่งเสริมสนับสนุนแล้ว นะกรรมใครกรรมมันแบบเอ่อบิ๊กโจ๊กบอกอะนะกรรมใครกรรมมันทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นทุกการกระทำก็ต้องมีผลตามมาก็ดูกันต่อไป ว่าสรุปสุดท้าย นะใครผิดใครถูกระหว่างเจ๊อ้อยกับทนายตั้ม นะไม่มีใครทราบได้เนื่องจากสองคนในชั้นนี้ต่างคนต่างก็กล่าวหากันไปเจ๊อ้อยก็กล่าวหาทนายตั้มทนายตั้มก็กล่าวหาเจ๊อ้อย ก็ว่ากันไป นะก็ว่ากันไปนะครับก็คงไปสู้กันในชั้นตำรวจและในชั้นศาลต่อไปส่วนทนายตั้มเขาไม่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเพราะอะไร เพราะเขาตกเป็นผู้ต้องหา พอเราตกเป็นผู้ต้องหาปุ๊บเนี่ยถ้าเรามาให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกับทนายบอสพอพูดทุกวันทุกวันทุกวัน นะ ฝ่ายตรงข้ามก็รู้หมดเรามีกลยุทธ์ยังไงจะสู้คดีแบบไหนอะไรต่างเขาก็รู้หมด นะครับเพราะฉะนั้นทนายตั้มเขาเป็นทนายความเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง รู้ว่าควรจะเงียบเงียบไม่ควรพูดอะไร นะส่วนเจ๊อ้อยจะมี จะพูดทุกวันสนธิบ่อยคลิปทุกวันอันนี้ก็ว่ากันไปก็ก็ว่ากันไปแต่ทนายตั้ม เป็นทนายความพอถูกพอตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยโดยทั่วไปควรจะเงียบๆไม่ควรพูดบ่อยเหมือนทนายบอสพอเนี่ยพูดทุกวันเลยเขาก็รู้หมดเลยคุณจะสู้คดีแบบไหนคุณจะสู้คดีว่า แม่ขายเป็นคนไปโกง บอสพอไม่ได้โกงเอ่ออะไรทำนองนี้เขาก็รู้แล้วตำรวจก็ว่าอ๋อคุณจะสู้แบบนี้เราจะได้อุดอ่านะฮะ เรียกพยานมาสอบเพิ่มซะให้มันแน่นๆจะต่อสู้เป็นการซื้อมาขายไปเขาก็เขาก็ว่าตำรวจเขาก็บอกเอ้าคุณสู้แบบนี้เหรอ เราไปตรวจสต็อกสินค้าอ้าวปรากฏว่าคุณขายไปเป็นหมื่นหมื่นล้านคุณมีรายได้หมื่นล้านคุณมีการจ้างจ้างผลิตสินค้าถึงหมื่นล้านไหมสต็อกสินค้าถึงหมื่นล้านไหมคุณออกใบกำกับภาษีเป็นค่าอะไรเห็นนะพอสู้อะไรปุ๊บก็ เขาก็ตั้งรับได้หมดพนักงานสอบสวนเขาเลยแบบค่อยๆแจ้งข้อกล่าวหาเอาฉ้อโกงประชาชนไปก่อนทนายบอสพอบอกว่าเป็นการซื้อขายสินค้าเขาก็ตรวจสต็อก นะพอตรวจสต็อกปุ๊บยังตรวจไม่เสร็จไงก็เลยยังไม่แจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ นะคุณมีรายได้ สองหมื่น กว่าล้านคุณขายสินค้า สองหมื่น กว่าล้านคุณไปซื้อจากไหนมีไหมใบกำกับภาษีซื้อเมื่อไหร่อย่างไรเห็นไหมเพราะคุณต่อสู้มาเพราะคุณให้สัมภาษณ์ทุกวันน่ะตำรวจเขาเก็บข้อมูลข้อมูลเพราะฉะนั้นการเป็นทนายความผู้ต้องหาต้องเงียบๆเหมือนทนายตั้มเนี่ยเงียบเลยอันนี้ทนายเขาเป็นทนายเขาไม่พูดอะไรเลยเขาก็เตรียมพยานหลักฐานก็ไปสู้กับตำรวจ นะครับแพ้ชนะมันอยู่ที่ศาล นะส่วนการต่อสู้กันทางโซเชียลเป็นเรื่องของอะไรความเชื่อ นะครับนะแต่ว่าคดีจะแพ้ชนะมันต้องไปสู้ที่ศาล หลายคดีอ่ะ ดูดูทางโซเชียลแล้วคนนั้นคนนี้น่าจะผิดจะถูกแต่เวลาขึ้นศาลตรงกันข้ามเพราะเวลาศาลตัดสินก็ไม่ได้เอากระแสเขาไปเอาพยานหลักฐานในสำนวนเพราะนั้นทนายตั้ม ทนายตั้มก็เงียบ นะครับเขาก็ดูแล้วเอาเจ๊อ้อยพูดอย่างนี้อ้าวเขาต้องแก้อย่างนี้เจ๊อ้อยพูดอย่างนี้ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี พูดทุกวันเขาก็รู้ว่า อ่ะคุณจะให้การยังไงเขาก็แก้ทันหมดนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเมื่อท่านตกเป็นผู้ต้องหาท่านต้องเงียบๆไม่ควรมาให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนคดีบอสพอเนี่ยให้ให้สัมภาษณ์ทุกวันเขารู้หมดอ่ะ นะเนี่ยเนี่ยอย่างตอนเนี้ยอย่าบอกนะเป็นการซื้อขายนะขายไม่ได้นะเออโง่เอง นะไม่มีความรู้ความสามารถขายไม่ได้แล้วจะโวยวายกับใครอ้าวคุณขายสินค้าจริงหรือเปล่าไหนหลักฐานเนี่ยคุณจ้างใครผลิตสองหมื่นล้านอ่าสมมตินะ คุณจ่ายเงินยังไงใครยังไงอ้าวดูแล้วไม่มีเนี่ยอ้าวแล้วเวลาคุณให้เขาเปิดบิลเนี่ยสองแสนห้าเนี่ยคุณส่งส่งสินค้าเขาครบไหมอ้าวไม่ส่งอ้าวแสดงคุณไม่เน้นขายของนี่ เห็นนะ นะครับแล้วเวลาคุณพูดคุณพูดอะไรครับ นะหาคนมาหาคนมาหาคนมาสร้างทีมอย่างเดียวรวยจากการหาคนรวยจากการสร้างทีมมันมีคำพูดหมดตำรวจเขามีข้อมูล ถ้าคุณขายของแล้วก็คุณคิดว่าใครมาซื้อสินค้าจากคุณแล้วจะได้กำไรจากการขายของก็ต้องบอกว่า ขายของของเราสินค้าดีอย่างเงี้ยคุณไม่ได้พูดคุณพูดแต่ว่าโอ้ยสมัยก่อนเราเป็นคนจนตอนนี้คนรวย นะมาทำ มาทำแบบนี้รวยเลยแต่ก่อนเป็นลูกจ้างเงินเดือนห้าหมื่นตอนนี้เงินเดือนห้าล้าน นะ คุณขายความสำเร็จ ไงแบบนี้ก็ชวนคนมามามาเป็นเครือข่าย มันก็จะกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ตำรวจเขาก็ดูหมดอ่ะทุกวัน นะจะแจ้งเอ่อจะจะแจ้งความอะไรต่างๆหรือวันๆนี้จะทำอะไรเขารู้หมด นะฮะตำรวจเขาดูตลอดนะครับ มีคนบอกว่ารอดูทนายตั้มโดนยึดทรัพย์คดีฟอกเงินอ่ะก็ดูไปครับถ้าทำผิดก็โดนยึดทรัพย์ โดนผสมภาษีหลบเลี่ยงภาษีก็โดนฟอกเงินก็โดนยึดทรัพย์ นะเงินโอนไปเข้าเมียพี่เมียแล้วก็โดนหมดสมมุตินะ สมมุติว่าเป็นเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีอันนี้เราไม่ทราบทนายตั้มเขาไปเคลียร์หมดหรือยังถ้าเขาเคลียร์หมดแล้วไม่มีคดีภาษีมันก็ไม่ใช่เรื่องฟอกเงิน นะครับนะนะครับนะก็ว่ากันไปนะครับนะคดีทนายตั้มก็ว่ากันไปนะทำผิดก็ติดคุก นะไม่ผิดก็สู้ไป อืมบางคนบอกเสียดายทนายตั้ม คิดว่าเป็นคนดีอ่าเห็นนะคนก็ผิดหวังถ้าเราเป็นคนดีแล้วกลายเป็นคนสีเทาสมมุตินะแต่ผมก็ไม่รู้นะชั้นนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ว่ากันไป เออนะครับ ขอบคุณอาจารย์เคียงข้างผู้เสียหายคดีดิไอคอนอ๋อแน่นอนครับแต่นะครับอืมนะครับนะครับ นะทนายเดชาเป็นทนายที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับสวัสดีครับบอสปานคนสวยบอกไม่ได้รวยจากการขาย นะครับบอสปันนะครับแต่รวยมาจากการสร้างทีมคำพูดพวกนี้มันมัดหมดอ่ะ นะครับนะนะครับอืมทนายตั้มบอกใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าก็ว่ากันไปทุกการกระทำมีผลตามมา ดังมากก็ดับเร็ว นะเวลาดังก็ดังเวลาดับก็ดัง นะครับคนก็ด่ากันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นชื่อเสียงเกียรติยศไม่มีอะไรยั่งยืนครับคุณงามความดีสร้างไว้อย่าทำชั่วพี่เดทานข้าวหรือยังยังครับ นะครับก็วันนี้ก็น่าจะให้ความรู้กันเต็มที่นะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ อ๋อ รวบตำรวจรวบหกตำรวจนอกรีดก่อเหตุฉาวอุ้มต่างชาติรีดสามร้อยล้านอืมจับตำรวจจับหกตำรวจไซเบอร์นอกรีดจัดฉากปลอมหมายค้นคดีพาสปอร์ตเก๊อุ้มชาวต่างชาติรีดเงินสามร้อยล้านมีพันตำรวจโทหัวหน้าแก๊งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุเรศมากอะนะทุกวงการมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมีหมดครับ นะครับเนี่ยตำรวจนอกรีดนะนะเดี๋ยวนี้มันไม่รู้อะไรอะนะอืม